ยิน
ใช่ป่ะอืม
บัดนุ่นได้น่ะนุ่นบ่บ่ชื่นใจพอเนี่ยบ่ชื่นใจพออยู่ เฮ็ดได้ใดพอชื่นใจกี่นี่ ได้เอาแล้วพี่น้องเออเว้านอกเรื่องแล้วบัดนี้เลย
อ๋อนอกเรื่องไปเลย
อ่าซื้อดินสองตอนสรุปแล้ว พวกมีชื่อว่าแสนนำว่าซั่น <laughs> เอ่อพี่น้อง
อ๋อ <laughs> สงสัยว่า
เอฟ ซี พากันผู้ตกใจก็ตกใจผู้รุ่นก็รุ่นอยู่บ่แล้วสรุปแล้วว่าอ้าวเป็นชื่อว่าแสน เนาะพี่น้อง
ยังเกินเพิ่นอายุเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ถึงอะนะแล้วก็เลยอยากฝากไว้นำบ่แสนก่อนถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอ่าเวลาเวลาอันที่เหมาะสมเพิ่นก็จะสิมอบให้บุคคลนี้ถ้าว่าบุคคลนี้อ่าแบบว่า
อืม โดย อืม
อ่าถ้าว่าผู้นี้เป็น เล็ก ผู้ที่ว่ากตัญญูอีหลีอะนะ
อืม กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาค่ำๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันเนาะยามค่ำๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดย ข้าวครัวพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวครัวตอนนี้กำลัง จกข้าวเย็นอุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านมื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้ไป ไปรถ พ้อแดดพ้อทางไกลรถ โอ้ยไข้เกือบแตกพี่น้องตื่นเช้ามาตอนแลงกลับมาแล้วก็กินยาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปวดหัว กับอากาศเปลี่ยนแน่พี่น้องเอ้ยแล้วมันก็อยากมีอาการแน่แหละ แล้วก็อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยปรับสภาพบ่ทันมาฮอดแล้วก็ กินยามื้อวานนี้เนาะพี่น้องเอ้ยตอนแลงอะเนาะกินยาสองเม็ดตื่นเช้ามาแล้วก็ยังแบบ อ่าค้างๆสะลึงสะลั่งปวดหัวหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยกินยาอีก อ่าแล้วก็ตอนนี้เซาแล้วดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กินยาทันพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ใครแน่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโดยจกข้าวเย็นอุ่นข้าวพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคนเฮาก็ปรับสภาพบ่ทันพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้เนาะก็ข้าวครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเตรียม อ่า ไว้ท่าบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเดินทางกลับมาว่าซั่น มื้อนี้ก็ไปซื้อที่เนาะพี่น้องเอ้ยไปซื้อที่ที่ ให้อ่า กับครอบครัวของสาวฝนมาซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ามื้อวานนี่ไปซื้อที่ให้ครอบครัวของ ลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องอนนท์กะบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะลงไป ครั้งแรกวานนี่ก็ ไปเว้าเลาไปเปลี่ยนชื่อเลาว่าลุงจ้อย <laughs> บัดพอถามหมู่ถามบ่แซนว่าลุงน้อยบ่แม่นลุงจ้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอโทษเด้อลุงน้อยเด้อ <laughs> ไปเปลี่ยนชื่อให้เป็นลุงจ้อยเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ย กับมื้อวานนี่ก็ซื้อที่ดินให้ลุงน้อยมื้อนี้ก็ได้ยินว่าไปซื้อที่ดินให้สาวฝนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอ่าผู้โชคดี ครอบครัวผู้ที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสาวฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อยู่หมู่บ้าน หมากกะทันพี่น้องเอ้ยเนาะตามมันยูทูบเบอร์เพิ่นตั้งให้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาหมู่บ้านหมากกะทันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่หันแต่ดนน่ะเนาะ เพิ่นคือได้ยินอัน เห็นนำคลิปคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งแม่น้องอนนท์เองก็ยัง บ่ได้เข้าใจรายละเอียดได้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นนำคลิปคือกันเซอร์ไพรส์ดีดอกพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่า ทางบ่าวแสนน่ะได้รับภารกิจใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะได้ถือที่ดินไว้ให้ บุคคลคนหนึ่งซึ่งยังบ่ทันได้ออกชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่า ซื้อมื้อนี้ก็สรุปแล้วไปซื้อดินไว้สองตอนพี่น้องเอ้ยเนาะพระอาจารย์เพิ่นมารอบนี้ก็ซื้อดินไว้สามตอนพี่น้องเอ้ย ตอนหนึ่งก็เป็นของครอบครัวของลุงน้อย ตอนที่สองก็เป็นของครอบครัวของสาวฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวฝนที่หลายๆคนเอิ้นกันว่าสาวฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องอนนท์ก็ยังบ่ได้เห็นตัวจริงเพิ่นได้พี่น้องเห็นแต่ในคลิปคือกันสาวฝนกันเนาะโดยรอลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีคนที่สาม อ่าซึ่งบ่เซนน่ะถือไว้ซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยเห็นในคลิปมันเนาะก็รอเบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเพิ่นอ่าบอกบ่แซนไว้ว่าเป็นไผเนาะโดยรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องอนนท์เองก็บ่ได้จักนำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินแต่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นเว้าเมื่อวานนี่นะว่า อ่าเบิ่งไว้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งไว้แล้ว จึงพ่อพระอาจารย์เพิ่นเว้าว่า อ่า บ่มีไผคิดพ้อหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าดินอีกแปลงหนึ่งจะเป็นของไผเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งทั้งอ่ายูทูบเบอร์เฮาหลายๆช่องก็ยังบ่จักนะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าดินอีกตอนหนึ่งที่ว่าเพิ่นฝากไว้นำบ่เซนน่ะเป็นของไผพี่น้องเอ้ยเนาะก็รอติดตามเบิ่ง เดี๋ยวแม่น้องอนนท์สิแอบถามนำบ่เซนเบิ่งอันแย่ๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เซนดาวเป็นคนแบบว่า ตัวบ่ค่อยเป็นหรอกพี่น้องเวลาเฮาแย่เราก็อยากกึกกึกกักกักกันละถ้าว่าแนวตัวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าแนวอำไว้หั้นนะบางเทื่อก็อาจสิแบบว่าบอกบ่ได้ก็จำเป็นต้องบ่บอกอีหลีได้อพี่น้องเอ้ยเนาะต้องรอให้ถึงเวลาเวลาก่อนจังบอกได้พี่น้องเอ้ยเนาะบางเรื่องบางอย่างก็ได้พี่น้องเอ้ยโดยรอรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าดินตอนที่ อ่าบ่าวแสนถือไว้น่ะจะเป็นของไผรอติดตามรับชมเบิ่งเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ้าวรอถามบ่าวแสนมาได้จังอ่า ถามเบิ่งบ่าวแสนอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่าอ่า มื้อนี้ทางแม่น้องอนนท์ก็ได้ อืมย้อนแสงได้ซื้อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เป็นเฮ็ดอัน อยู่บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดบดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เนาะเป็นเห็ดบด ได้ยินว่าแซนเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแกงเห็ดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยซื้อ เห็ดบดมาแกงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงผักอีตู เนาะอยู่นี่ก็เป็น เพิ่นก็ให้มาอยู่พี่น้องของโบราณเนาะ เป็นส้มเพิ่นแถมส้มมาพร้อมเลยพี่น้องส้ม ผักติ้วเนาะแล้วก็ซื้อ อ่าน้ำยานางมาแกงใส่เห็ดพี่น้องเอ้ยเขียวคักเขียวแน่อีดีเนาะ เดี๋ยวรอให้หดเข่าสุกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ให้หดเข่าเพิ่นสุกก่อนเฮาจังลงมือแกงพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวเฮาก็สุกแล้วเนาะ ทางแม่น้องอานนท์จะซวยข้าวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย นุ่นหน่อยก็เลิกเฮียนมากกับประเด็นน้ำมันไอ้อรุณเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยมาบอกเพิ่นว่าฮอดเวลากินข้าวแล้วให้มากินข้าวเด้อ อุ่นข้าวเย็นพี่น้องเอ้ยข้าวเย็นหนึ่งไว้แต่เช้านี่ยังบ่ทันได้กินเนาะ <laughs> ได้อุ่นเอา โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ก็สิแกงเฮ็ดอัน ปิ้งอันนี้ไปให้นุ่นก่อนพี่น้องปิ้งหมูหวานเนาะ ไปป้อนอันนุ่นน้อยพี่น้องเอ้ย มันเปิดเพลงเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยบัด <laughs> ยันผิดกฎได้เนาะพี่น้อง เอ่อ เตรียมเครื่องแกงเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเปิดเพลงเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเพลงมานี่ญาติเราได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันเพื่อนใกล้กันนะพี่น้องเอ้ยเนาะห้ามเพิ่นก็บ่ได้เด้เนาะ อ่าเอ้าเดี๋ยวทางแม่น้องอนนท์สิพักกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะรออ่าถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าบ่แสนมาจังถามเบิ่งอีกเทื่อเนาะ อ่าความรู้สึกมันเป็นแนวใดได้ถือที่ดินไว้ได้รับภารกิจใหญ่นะพี่น้องเอ้ยเนาะรอติดตามรับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโดยมาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกวันนี้ อ่าหม้อเฮาสุกแล้วเนาะพี่น้องพดแล้วเนาะ โอ้ยน้ำยานางพี่น้องเอ้ย ดำปื้อๆเนาะ โอเคบัดนี้พี่น้องผักอีตู่เฮาก็สุกแล้วเนาะรอท่าแต่คนกินมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมผู้พี่น้องเอ้ยแล่นนำก็บ่ทัน
โดยลูก
แล่นหับพอ
ยังน่ะ
ผู้จักพอซื้อมาจักพอซื้อไปสั่งมาลงมาหน่วย
เออตัวกำลังอาบน้ำมาดูนะ
โดยกำลังอาบน้ำแล้ว
โดย โดยสบายดีมึงเนี่ยมือก็เต็มมาอยู่พี่น้องเลย
เนาะจักมายังมาย่านี่ไป
มีว่าอยู่
<laughs> เข้ามาเข้ามาก่อนมาเข้ามาในก่อน
ไปไปลูกไปเอาไหนไป เอามันบาดมือเพื่อนเจ้ายังบาด
มาพี่น้องเข้ามาในก่อน
แม่อยากเบิ่งการ์ตูน
ดู เอออาบน้ำแล้วอยากเบิ่งการ์ตูนแล้วบัด
นี่เสื้อผ้าทั้งพระอาจารย์เพิ่นฝากไว้
อ๋อโดยโดย
ฝากไว้ให้ไปแจกพี่น้องเนาะเป็นเสื้อยีนแบบที่ว่าเอามาชุดแล้วที่แล้วนะพี่น้องเนาะ
อืม โดยโดย
นี่ลูกบ่อยู่หาพอซื้อยังมานี่
อ๋อพุ่นน่ะยังบ่ทันได้กินข้าวเลยว่าเสียเลยเพิ่นน่ะ
อืม เอาเงินทอนพ่อนะเขาซื้อ
เงินทอน
เออเงินทอนพ่อ
พ่อว่าไว้ไปสั่งอานนท์ได้จ้ะลูก
นี่นี่นี่ นี่
อานนท์สบายดีป้าดุ้งก่อน
มึงดูนี่ มาว่าซุปบ่ได้ดูเลยนี่
ให้อานนท์สบายดีป้าดุ้งก่อนเด้อ
นุ่นบ่อยากว่า
นี่นี่เขาเจ้าเพิ่นเพิ่นโอ้ซื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เลย
นุ่น ฮ่า
เว็บให้เลย
เพิ่นเฮ็ดให้เลยก็กินได้เลย
อยากกินนั่นนะนี่
เออ
โอเคกินก็ได้ดู
มันบ่เหียบ่เอาสบายดีป้าดุ้งก่อนนุ่นเอ้ย เฮ็ดได้ไดก่อนลูก อืมแม่แม่ถ่ายคลิปได้ลูก
เอาพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าดุ้ง
เออ
โดย
เออเอาสบายดี
<laughs> โดย
ที่นั่นพี่น้องเนาะ
ตัดแต่วันนี้นะ
ป้าเตอคือมืดๆแท้เป็นน้ำกล้องข่อยบ่เบิ่งก่อน
ป้า คนตัดแต่
<laughs> เป็นน้ำไผ่นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นตัดแล้วลูกเอ้ย
ไผ่ ไผ่เฮาอยากเป็นด่างๆ
เออ
ฮ่า
เสื้อยีนแม่นเอาไปแจกบ่ว่าแซน
เพื่อนผีจงจ้อยว่าอันเป็น
เพิ่นเอาไปแจก
อื
แจงอัน
ม
แจงแม่นะเพื่อนผีจงจ้อยว่าแจงแม่นะ
ไหนก็
พองง <laughs> มายังก่อนลูก
เพื่อนผีจงจ้อยว่าแจงอันแม่นั่นน่ะ
อยู่ไสลูก
อันนุ่นไปเห็นอัน นางเบิ่งอยู่บ่ไออรุณเห็นอยู่มาปีมาปีอยู่
อืม อืม
ไออรุณบอกนุ่น
<laughs> เออ
นุ่นบ่ได้ตัว
เออ
เพิ่นเปิดไพ่ไปจ้าลูกเพิ่นเห็นไพ่แบบแบบบับ
เอามามากบ่ลูก
<laughs> ไพ่มามาบ่
มันว่าบาปอัน ผีจงจ้อยอัน
อืม โอ้ยเนาะพี่น้องเพื่อสิสอนสอนได้
อันเลือดออกอัน ยิงมันโดดอันนั้นน่ะ
โอ้
โอ้
ย
โอ้เจ้าเป็นประชาที่อังกันเนาะ
นุ่นมาเบิ่งก็จะจับอัน
เออน่ะยังมีอัดไว้อีกเลย
นุ่นเห็นปีจองจอยเลย
โอ้ ยเนาะอ่ะ
น่ะพ่อซื้อข้าวผัดบ่
อ่า
อันนี้
พ่อซื้อข้าวผัดกุ้งเหรอข้าวผัดกุ้งมา
ปีจองจอย
นุ่น
ให้นุ่นน้อย
กินมาลูกข้าวผัดกุ้ง
อยู่เฮือนนุ่นจับปีจองจอยที่ฉัน
โอ้ยบ่มีดอกเงินเอาน่ะบ่มีเลย
เฮือนนุ่น
ยังสอนบ่ทันได้แล้วเลย
เฮือนเอาปีจองจอย
บ่มีเฮือนเฮาน่ะลูก
เฮือนเอามีปีจองจอยนะ
อืมมีบ่สาปีกก้อยก็มีนะอยู่เทิงนะลืมไป แล่นบึ้นๆอยู่เทิงหั่นบ่
นึงบ่อยากว่าลูกในข้าวผัดกุ้ง
นั่นบ่แม่นผีกองก้อยนั่นหนูน่ะลูก
ปลา
บ่แม่นหนู
บ่แม่นบ่
หนูได้อันนั้นน่ะ
เอ้า
นุ่นเห็นอยู่ใจอันเฮือนไปว่าปุ่นอันนุ่นเห็นไฟแจงบีจงจอย
อืม มาม่าบ่ลูก ให้บ้าบ้าบ่
จักเราไปเห็นไพ่หยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมาสอนกระบึงกระบือสอนสุพ่อเพิ่นฟัง
<laughs> โอ้ยเนาะ
ระวังเฮียเด้อพ่อแก้คนนะฮะระวังเฮียนะ
โอ้บ่แก้มั้ย
อันนู้นจะเองนุ่นเอาอันนี้
เบิ่งเอาเลนใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคือมืดเนาะ
ผมบ่ยอมให้แก้อีก
อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดแฟลชเอาเนาะบัดนี้มันคือมืดแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่แก้ได้แล้ว
แก้ได้แล้วเออคือบ่บ่วงตักเอาลูก
ล้างมือแล้วบ่ ล้างมือแล้ว
ดัง
บ่อาบน้ำใหม่แล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็แล่นออกไปต้อนเจ้าเลย
อ๋อ เจ้าบ่อยากบ่เป็นพวกข้าวพวกอะไรอย่างต่างๆมันแล่นใส่ขนมก่อนเลย ยังลิ้นชื่อจัง
บ่อยากกินนุ่นอยากกิน
เออฉันบ่จ้ะ
อ่าอยากกินก็ค่อยตักกินลูก
บวงมันดิ
มีหยังอีก
อ่านั่นแหละมันจิ้มขึ้นมาไปซั่นแหละลูกเอ้ย
ดินน้ำมัน
อ้อมอ้อระวังตีนถึก
ดินน้ำมันบ่นี่น่ะ
น้ำมัน
อืมเจ้าสิปั้นหยังอันนี้น่ะ
ดินน้ำมันซื้อชื่อดินน้ำมันน่ะเขา
ปั่นด้วย
ปั้นควาย
ปั่นควย เป็นอยู่บ่ควยหา
เห็ดนูนจะได้เห็ดนู
เห็ดโง่ก็ได้อ่า
เออตัวเฮ็ดหยังได้ให้นนนี่เนาะ
งู
เห็ดโง่โอ้เพิ่นเบฟมาเรียบร้อยแล้วเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่นๆมันสิกินได้เลย
กินได้เลย
เพราะมันสุกแล้วอะนะคันเฮาเว็บมันก็กินได้เลย
อืม
งูแบะ
เบฟอุ่นให้มันร้อนจังซี่เนาะ
งูแบะ
เออ
พอซื้อลูกชิ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะพอเซนซื้อลูกชิ้นมาให้
เออ แซ่บนะลูกชิ้นอันนี้
ให้ลูกน้อยเพิ่น
เอาแต่กดโทรศัพท์พอก็ลูกน่ะบ่ได้บ่ได้เว็บ
กดโทรศัพท์พอได้ลูกมันล็อกเลย
เออมันล็อกไว้ลูกกดไว้โลเด้
แม่บอ
อ่ากินข้าวมาแล้วบ่บ่แซน
เอ้า ยังไงเนาะ <laughs> โดย
ยังบ่ อ่าพอดีได้
เฮ้ย
โอ
เด้อๆ
้ยเนาะ
เบนในอันนี้ดาเบน
ๆเว้ย
อืม
บัดนุ่นได้น่ะนุ่นบ่บ่ชื่นใจพอนี่บ่ชื่นใจพออยู่ เฮ็ดแนวใดพอชื่นใจกี่นี่ ได้เอาแล้วพี่น้องเออเว้านอกเรื่องแล้วบัดนี้เลย
อ๋อนอกเรื่องก็ได้ แหมเพิ่นอายปะลุงบ่เป็นหยังดอก
เลยเพิ่นอยากอายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
อ่าเจ้า
อย่าอย่า
อืมระวังลูกระวังเอาจอกมากินนะลูกเด้อ
โฮมเครื่อง โฮมเครื่องไว้ขึ้นเซโปนก่อนพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีเครื่องมีของก็ฝากมาว่าจะสิเอาจัดไปพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นเอ่อมีมีรถแต่เนาะรถบ่ต้าพี่น้อง
เออบ่ต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ลุยบ่บัดนี้
เอ่อรู้แล้วว่าคือว่ามีเครื่องพอประมาณแต่คันว่าพอขึ้นก็ขึ้นไป
<laughs> อ่าโดย
อ่า เฮาขึ้นไปก็ต้องมีแนวติดมาติดรถติดรางไปนำแน่นะ
โดยติดไม้ติดมือไปนำเนาะเพราะได้แจกเพิ่น
พอได้แจกแม่นแม่น แม่นแล้วก็ขึ้นไปบ่มีหยังก็เพิ่นมันก็บ่คักปานใดได้พี่น้องเนาะ
อื
ถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นไปอยู่ถ้ามีเครื่องมีของเนาะ
ม โดย
โอ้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 
อืม
เป็นแนวใดเนาะบ่แซนมื้อนี้คือได้ยินว่าอั่นอ่าซื้อดินสองตอนสรุปแล้ว
หือ
คือว่ามีชื่อบ่แสนนำว่าซั่น <laughs> เอ่อพี่น้อง
อ๋อ <laughs> สงสัยบ่
เอฟ ซี พากันผู้ตกใจก็ตกใจผู้รุ่นก็รุ่นอยู่บ่แล้วสรุปแล้วว่าอ้าวเป็นชื่อว่าแสน เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่คาดคิดเลยแหละเนาะเอ่อเพราะว่าหลายท่านก็
อ๋อ
อ่าฮู้ฮู้คร่าวๆแล้วนะว่า
โดย
เฮาสิมีที่ชื่อสองตอนว่าซั่นนะ
โดยโดย
อ่าแต่ว่าอ่า ที่ผู้หนึงน่ะพอเราออกเนาะ
โดย
ที่ผู้หนึงน่ะพอเราเอาพอสิแก้เบิ่งก่อนลูกมัน
ให้พ่อแก้ให้ซะลูกเออ
เปื้อนแก้ก็เจ้าเปื้อนลูกเอ้ย
เอาบ่วงมาตักกินเจือๆไปลูกเขาจะแถมบ่วงอยู่บ่
อืมเทียมอยู่ ที่ผู้หนึงน่ะพอเราออกอยู่ว่าเป็นของ
ไม่กินกินกิน
ทางสากลเพิ่นเนาะ
ว้ายแม่ไปกินนี่ก็ตุ้ยแล้วลูกล่ะ
อ่า แต่ที่ผม
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้พอไว้พอไว้ลูกไปก่อน
ป้าไว้ก่อนลูกป้าไว้ก่อน
ไว้ตู้เย็นก่อนลูกไว้ตู้เย็นก่อนจะเจ้าบ่อยาก
เอาไว้ตู้เย็นก่อนแล้วจึงกินเนาะ
เดี๋ยวมากินข้าวไอ้กุ้งกุ้งเนี่ยกุ้งนะ อ่าที่ที่ผู้หนึงน่ะพอเราออกอยู่ไปหน่อยแล้วแต่ว่าที่ผู้ที่สองนี่ที่มึนตึ๊บว่าซั่นไปหน่อยเนาะวันนี้ทางในบ้านไอ้แต่ว่าทางเจ้าของที่เพิ่นอ่านอ่านชื่อนั่นโดดเอ้า
โดย
โอ้
อ่านแบบมาเป็นชื่อบ่แซ่บาดนี้
สรุปแล้วพระอาจารย์เพิ่นเอาอันบอกเพิ่นเองว่าว่าเป็นสิชื่อใช้ชื่อเจ้าใช่ไห
อ่า แม่นแม่นทางพระอาจารย์เพิ่นก็เพิ่นบอกเอง
อ่าทางบ่แซนก็บ่ได้อัน ได้ปรึกษาไว้ก่อนแล้วบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่า
แม่นก็ก็ทางทางพระอาจารย์เพิ่นก็บอกลาวๆไว้อยู่เด้อ่าแต่ว่าก็
อ๋อ
ก็เฮ็ดจังได๋จ้ะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังอะนะก็ฝากไว้ทางบ่แสนก่อนก็ได้ให้ซื้อบ่แสนก่อนก็ได้อะนะเดี๋ยวฮอดมื้อ
โดย ยันว่าบ่ได้บ่ได้ปรึกษายันว่าอันใช้ชื่อว่าแสนโลดสินะทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้
แต่ให้ก็ยังชันอยู่
สั่น
บัดเอาอีหลีก็ยังชันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หันหน้าว่าแสน
ขนาดว่าเพิ่นฝากเพิ่นฝากไว้ชื่อฝากชื่อไว้ชื่อไว้พี่น้องเอ้ย
น่ะถือไว้ชื่อแล้วเนาะ อ่า ถือไว้ชื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขนาดว่าทางพระอาจารย์เพิ่นฝากชื่อไว้ทางบ่แสนก็ยังตื่นเต้นบ่แฮงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จนได้ว่าสิได้จริงคือเพิ่นเนาะเอ
อ่า อ่าคันคันว่า
อพี่น้องเอ้ย
ต้องไปรถ
แต่ว่าก็เพิ่นฝากชื่อไว้
พ่อเอ้ยต้องไปรถ
เออมามาพอไปได้
โดยเด้พ่อพ่อต่อให้ลูก
ก็คือว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะทางว่าอาจารย์เพิ่นเนาะพร้อมสิมอบให้อ่าเจ้าของที่ อ่าผู้นั้นๆเนาะก็
โดย
ทางบ่แสนก็อ่ายินดีสิไปอ่า
อ่าโอนให้เนาะ
มอบโอนให้พี่น้องเนาะอ่าในนั้นบ่ได้ว่าจังไดพี่น้องเอ้ย
อ่า บ่บ่แซน ได้แว่วๆมาแล้วบ่ว่าเป็นผู้ใด เป็นแบบ
ก็ได้เว้าอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นยังบ่ได้บอก
แบบว่าบ่ให้บอกเนาะ
ยังบ่ให้บอกเนาะเพราะว่า
อ่าแต่ว่าบ่แซนน่ะฮู้
อ่าแม่นๆรู้อยู่
เออบ่แซนฮู้อยู่เออบ่ลอยบ่ลงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าว่าลง
เพราะว่าเฮาเฮายัง ก็ก็เบิ่งก่อนกับอีกอย่างกันเพิ่นอายุเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ถึงอะนะ
อื
แล้วก็เลยอยากฝากไว้นำบ่แสนก่อนถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอ่าเวลาเวลาอันที่เหมาะสมเพิ่นก็จะสิมอบให้บุคคลนี้ถ้าว่าบุคคลนี้
ม โดย อื ม
ป้า
อ่าแบบว่า อ่าถ้าว่าผู้นี้เป็นเล็กผู้ที่ว่ากตัญญูอีหลีอะนะ
อันเขียนเจ็ดเจ็ดอันรถปูนปูน
อืม
อ๋อ อันนี้ลูกมันพอไปเอาให้
เอออันเพิ่นสิเอารถปูนๆของเล่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นตรงนี้
บ่แม่นของเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ เขาคุยกันว่าเยอะมันรักเชื่อ
อ๋ออันกระดานเพิ่นสิฮ้องว่าเขียนรถปูนๆ
อันนี้มันโคน มันโคน อ่า
เพิ่นสิซื้อมาพร้อมกันเด้เนาะเพิ่นก็เลยเว้าว่าซั่นรู้จัก
เอาเขียนรถอ่า อ่าโอ้ยนี่ไม่แว่วแล้วว่าจังหวะเตรียมไว้นี่ อ่านี่ไม่แว่วแล้วยังเตรียมไว้นี่เนาะ
โดยได้ยินแว่วๆแล้วเนาะก็เลยว่าอยากถามเบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อเนาะ
โอ้ยเนาะอ่ายังสั่นเหงื่อจนแตกไปเนาะเข้าใจความรู้สึกกันว่าผู้เพิ่นได้รับเป็นของตัวเองได้พี่น้องเนาะ
บ่ โดยแต่ขนาดว่าถือไว้ซื้อได้เนาะ
แล้วเพิ่นฝากว่าฝากว่าเป็นชื่อว่าใช่ไหมก็ยังสั่นแต่ทั่วเที่ยวอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำผู้อ่าผู้โชคดีต่อไปเนาะแต่ว่าก็ถ้าถึงเวลาผู้ใดพี่น้องเนาะจักจักยามใดหรือว่ามื้อใดจักมื้อใดพี่น้องเนาะก็ถ้าทางพระอาจารย์เพิ่นว่าเอิ้มอันใดเวลาสมควรเพิ่นก็สิจัดการให้เพิ่นก็สิบอกอะไรพี่น้องเนาะทางบ่ใส่ก็ยินดีบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะใส่ชื่อบ่ใส่น้อยก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย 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 เพราะว่ายังอีกหลายปีบ่อันที่อายุผู้เพิ่นสิมอบให้น่ะ
อ่า โอ้ก็ยังหลายอยู่ได้พี่น้องเนาะ
สมควรน่ะนะ ฮอดบ่สิบปีว่าซั่น
อ่า อายุอายุที่ว่ารับได้นี่บ่แม่นเพิ่นว่าว่าสิบแปดเพิ่นบ่หรือว่าใดๆสิบเจ็ดบ่คือสิคือสิบ่สิบห้าบ่
สิบ สิบแปดบ่
ข้อยก็ ตอนข่าวก็ก็เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะอ่า
อืมตอนนี้เพิ่นอายุเพิ่นเท่าไหร่ซะผู้อันผู้สิมอบให้นะว่าซั่น
อ่าข้อยก็ยังบ่รู้อายุเพิ่นว่าจักปีบ่ได้สิบสอง สิบสามบ่หรือว่าใดๆพุ่นนี่
อื ม เออก็สิฝากไว้นำประมาณแปดเก้าปีเนาะ
อ่า โดยโดย
ฝากไว้ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยถามว่า
อ่า
อ่าเพิ่นฮอดอายุแบบว่า พอโอนให้จั่งซี้เนาะทางพระอาจารย์เพิ่นว่าให้โอนให้ทางบ่าวแสนก็โอนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
คือฝากไว้ซื่อๆได้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า
ฝากไว้พี่น้องเนาะ
<laughs> บ่แม่นว่าเป็นของบ่าวแสนได้อพี่น้องเอ้ยโดย
มีปัญหาหยังเนาะ อ่าบ่ใช่ก็สิดูแลไว้ทางอันเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดยเพราะว่า
ก็สิไปเยี่ยมเบิ่งเรื่อยๆอยู่เนาะ
โดยพวม
ทางพระอาจารย์เพิ่นฝากไว้ให้เฮาก็สิไปเยี่ยมไป
พวมเพิ่นนั่นน่ะพวมเพิ่นขายว่าซั่นซะเนาะ
ดูแลเบิ่ง แม่นเพราะว่ากับอีกอย่างที่ที่มันเหมาะสมแล้วก็มันตรงกับทางเลยซี้นะ
โดย
มันตรงกับทางเลยว่าปุ๊บปั๊บเออทางทางอยู่กับหน้าทางเลยนะว่าไดก็อ่าเพิ่นก็เลยเอาตัวนั้นเลยแบบว่า
มันเป็นหมู่บ้านจัดสรร โดย
มันก็โอเคแน่อะนะ
โดย
อ่าทางเข้าทางออกก็ถือว่าสบายเพราะว่ามันดินจัดสรรไว้ให้เด้เนาะ
บ่ตอนที่ว่า ตอนโตอันติดทางสองสองข้างเลยบ่ที่ว่าเพิ่นใส่ชื่อเจ้า
นะแม่นตัวตัวเฮาแบบปุ๊บเฮาเฮาทางมันก็แม่นโลดนะตัวตัวหน้าเลยตัวหน้าทางเลยแต่ว่าอีกฝั่งนี้ก็เป็นของทางสากลเพิ่นนะ
อื ม อื
อ่าประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
ม ก็คือรู้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าผู้ใดเป็นผู้โชคดี อ่าสองครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะโดยแล้วอีกอีกตอนหนึ่งก็
โดย
อ่าฝากไว้นำบ่แสนก่อนพี่น้องเอ้ยใช้คำว่าฝากไว้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณจักอันสิบปี
โดย ฝากไว้ ฝากไว้แม่น
ประมาณสิบปี
ฝากไว้ก่อนพี่น้องเนาะอ่าก็
โดย โดย
เพราะว่ากับที่เพิ่นก็แบบว่าคันคือว่าเราสิบ่ซื้อไว้มันก็คันคือว่าเราสิบ่ซื้อไว้ซี้นะมันก็
อย่างคนอื่นมาซื้อเนาะ
อ่ามันแม่นๆเพราะว่าที่ดินดินมันเหมาะมันเหมาะสมอยู่อะนะ
อ่า โดยยันมันก็เหมาะสมทางแล้วก็เป็นหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าต่อไปก็สิเป็นหมู่บ้านแน่เนาะ
เลย แม่นๆอ่าเพราะแต่ราคามันก็ มันคือว่าในราคาอยู่เขตนอกก็ มันก็สิแพงกว่าหั้นอยู่นะ
โดยอันนี้มันเป็นมันเป็นอยู่ในแน่เนาะในดงแน่พี่น้องเอ้ย
แพงกว่าหั้นอยู่ แม่นแม่นแต่ว่ามันก็ โอเคอยู่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ว่าไกลปานใดนะธรรมดาทางที่ว่าเรานี่ยังไกลนะทางกลับบ้านเรานี่
โดย บ่ ทางเข้ามาบ้านเฮานี่ยังไกลกว่าบ้านเพิ่นอยู่เนาะ
อ่าแม่นแม่น
แม่นเพราะว่าแม่น้องอนนท์ก็ไปอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยใกล้กับมันอ่าพระธาตุอีหังอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่นแม่นทางทาง
อ่าถือว่าชื่อที่แถวนั้นก็ถือว่าบ่ได้ติดทางใหญ่แต่ว่าก็มีถนนหนทางถือว่าไปค้าขายได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้พระธาตุอีหังนี่ก็
มีตลาดนัดพร้อม
มันมีแบบว่านักท่องเที่ยวตลอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้พระธาตุอีหังมีหันมีนี่ก็ในอนาคตก็สามารถไปค้าขายง่ายมือได้เนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก็เห็นว่าบ่ได้ไกลปานใดเพิ่นก็เลยซื้อไว้ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นเพราะว่าถ้าว่าเราบ่ซื้อไว้ให้ก็คือว่า
อ่า
มันมันก็สิบ่ได้แบบแบบนั้นซี้นะ
แม่นถ้าบ่ซื้อไว้บัดอย่างคนอื่นมาเอาสินะพี่น้องเอ้ย
อ่ามันซื้อไว้ได้ แม่นแน่นอนเพราะว่าดินอยู่หั้นมีเจ้าของเบิดเลยนะ
บัดนี้บัดอัน โดยบ่อันซื้อให้
อ่า
ลุงน้อยหั่นก็คือว่าต่อจากลุงน้อยคือว่ามีหมายไว้เบิดแล้วแม่นบ่บ่แซน
แม่นแม่น
มื้อวานนี่ไปนะพี่น้องเอ้ยลุงน้อยก็เลยไล่ในสุดหมู่
เออลุงน้อยก็ถือว่าเอ้าพี่น้องเนาะใกล้ สิมีข่าวดีเข้ามาอยู่เพิ่นก็
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
หารุ่นมาร่วมกันในคลิปอะไรพี่น้องเนาะ
โดยเจ้าบ่ได้เว้าแว่วๆออกมาในคลิปบ่ลุงน้อยข่าวดีแล้ว
อ่า อ่าเว้าอยู่เนาะ
เออน่าเว้าอยู่ <laughs> เฉลยเลยซะสัตว์เนาะว่าเป็นหยัง
เออแต่ว่าก็เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
อ่าข่าวดีของลุงน้อยเพิ่นน่ะ โดย น่ะเพิ่นยังให้ไปดุนอยู่ในอันคลิปบ่แซนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เพิ่น ทาง บ่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นถามมาแว่วๆมาแล้วนะแต่ว่าเรายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
อ๋อ ยังบ่ทันได้มีเงิน
แม่นแม่นเราก็เลย
อ่าเงินยังบ่ทันได้มาก็เลยยังบ่กล้าบอก
แม่นแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็แว่วๆมาแล้วสินะ
อ๋อโดยโดย
อ่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่น
เอาสะรอรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นข่าวดีหยังทางลุงน้อยเพิ่นก็ดินกับอันข่าวดี ไอ้หยังสองสั้นบ่มาพร้อมกันเลยเด้อซะเนาะโอ้ยลุงน้อยนี่เนาะอืม
อืม
เอาดีใจนำทั้งสองครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็รอรุ่นกันต่อไปบัดนี้เนาะว่าครอบครัวผู้ที่สามที่ว่าฝากดินไว้นำบ่แสนน่าจะเป็นไผ
โดย
กับผู้แลรุ่นไปรุ่นมาก็ประมาณสิบปีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่ออายุน้องเพิ่นสิฮอดเนาะเอ่อรอรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อ่าจะว่าได้ อ่า ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยบ่บ่แสนบาคร่าวๆบ่ประมาณนั้นเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิบกว่าแล้วเนาะสิบ
เออ เออ
สิบน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้เอ้าเฮ็ดไปสั่งได้คนน้อยเฮากะ
โอ้เย็นมาแล้วแก้แล้วบ่กินเลยรุ่นเอ้ยรุ่นเอ้ย
บ่กินบ่ลูกถ้าว่ากล้าว่าบ่กินน่ะก็เอาไว้ก่อนเด้อลูกกินบ่ใส่แฮนดอกกินบ่
อุ่นไว้เด้อ เดี๋ยวเราบ่สุกเลยลูกกินบ่แก้บ่ด้วย
กินบ่ สุกได้ฮอนดอก กินบ่
เอาพอแก้นะเอาเอาตัวเพเอาตัวบ่เพิ่นมากินมาจนแทนนะ
อยากแก้เบิดแต่สรุปแล้วบ่กินมาจัง มากินเป็นแผ่นบ่
แม่น
อาจจะเป็นแผ่น
อันตรงตังมันได้
แม่นบ่แม่นฮอนดอกอยู่บ่
เดี๋ยวมันมันมากินที่บ่
มากินไหมนั่นบ่
คือบ่เอากระโตกยังมาใส่ข้างในมันน้ำย่อย
สิกินข้าวเลยบ่ค่อยแกงเฮ็ดได้
แม่กินข้าวได้เด้ มันกินข้าว
เอาซะพี่น้องเอ้ยพากันแต่งผ้าขาวผ้าน้ำกินก่อนบัดนี้เนาะ โดยทางแม่น้องอนนท์ก็
โดยโดย
จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยป้าข้าวผัดเป็นแต่แซ่บแท้นนนี่นนบ่อยากกินบ่ลูก บ่อยากกินบ่น่ะวังแน่พอซื้อมานะ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อนนท์เอ้ยจบคลิปให้แม่นะลูกบ๊ายบายป้าลุงนะลูก
จุ๋ม
บ๊ายบายป้าลุงค่ะ
ไม่บายหน้ามุง
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ไม่หน้ามุง
เฮ็ดแนวใด
นี่ไหน
ว่าเฮ็ดจังซี่
เห็นไหมเนี่ย
โดยเอาซะพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่น ดินดินปั้นน้ำมันพี่น้องเอ้ยปาดเค้กบ่นะเอ้ยโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดู บ่แม่ นบ่แม่นป่าเจ๊ก
ปาดจังซั่น ปาดดินปั้นน้ำมัน
บ่แม่
นั่นน่ะยังว่าบ่แม่นอยู่
น โอ้ย
โอ้ย
ปะอันจิบจ้า
โอ้บาทพี่จ้า <laughs> โดยอ้าวสบายดีป่ะลุงมาลูกจบคลิปแล้ว
จบจีเดียว
พบพ่อกันใหม่เด้อจ้า
จบจดใจไหมได้จ้า
นนขอบายบาย
จบบ๊ายบาย
เอาเฮ็ดมือน้ำนะลูกเฮ็ดแนวใดบาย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 บ่เป็นทำจ๊ะ น่ะ
นี่นี่
สบายดีครับเจ้า
ทำไมมีแน่
โอ้ยขี้ได้เด้ เอาไม่ไม่เอาไม่เอางามๆลูกเอางามๆสบายดีครับ
ไหนเนี่ย แม่มีแม่
เอาไม่ตู้เบิ่งอยู่เลยหาไม่ตู้เบิ่งอยู่เลย
ไปเลยจ้า
เอาดีๆดีๆ
ดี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 
<laughs> แนวเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ